สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เรื่องราวของการพยากรณ์ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 ของคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวลัคนาสิงห์ยินดีต้อนรับค่ะ เราฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นต้องเรียนแบบนี้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุข เพราะว่าเป็นเดือนปีใหม่ของไทยเราแล้วมีมหาสงกรานต์ด้วยนะคะ ปรารถนาให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในปีใหม่ไทยนี้นะคะ ขับรถลากลับบ้านก็ระมัดระวังนะคะ มีความสุขทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงอิ่มหนำสำราญ พบปะญาติพี่น้องและเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณสำหรับการฟังอาจารย์วาสนา Amazing Tarot กับเรื่องราวดวงพยากรณ์รายเดือนนี้ และก็ตอนนี้ทุกคนอาจจะฟังในช่วงของการขับรถนะคะปะเรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ชาวราศีสิงขา ต้องบอกแบบนี้นะคะ ภาพรวมดวงของคุณนะคะ ในเดือนนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนแห่งความสุข ถึงแม้จะมีความชื่นมื่นนะคะ แต่ความในใจ ความรู้สึกในใจของชาวราศีสิงห์ต้องบอกแบบนี้ค่ะ อยู่ดีๆก็อยากจะรักสันโดษขึ้นมานั่นแหละ มีความคิดนอกกรอบนะคะ มีการมองมุมกลับนะคะ นั่นหมายความว่า ปกติ เราจะกลับบ้าน เราจะมีความสุข แต่เราจะต้องเดินทางมันเหมือนกับว่าคุณเปลี่ยนแผนแบบว่าแทนที่พบปะญาติพี่น้องที่บ้าน เราไปเที่ยวกันเลยดีไหมเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า วันนี้เราไปอยู่ค้างรีสอร์ทดีกว่ามันเหมือนจะมีแผนการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ และในบางคนนะคะ ก็ไม่อยากไปไหนเลย อยากจะเขาเรียกว่าหลบความวุ่นวาย อยากจะขอพักในปีนี้ อยากจะขอนิ่งๆ อยากจะขออยู่คนเดียว ถึงแม้ขนาดจะมีสมมติว่าคุณไปรวมกลุ่มกันนะคะ ในช่วงของปีใหม่ไทยเราอะนะคะ สงกรานต์นี้นะคะ ตัวของคุณยังขี้เกียจไปคุยเลยค่ะ บางทีก็อยากจะนอนนั่งเล่นมือถือชิลๆสบายๆมากกว่า มันเหมือนกับว่าถ้ามีวันหยุดน่ะอยากจะนิ่งๆซะมากกว่า เป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันภาพรวมนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องของดวงการงานกันก่อนนะ การงานของชาวราศีนี้นะคะ ยังคงเป็นการงานสายยังไม่นิ่งอะนะคะ ยังไม่ค่อยนิ่งอยู่กับที่สักเท่าไหร่นะคะ เรือนการงานยังมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแล้วก็แปรปรวนอยู่นะ ทำให้ชาวราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ เปลี่ยนแปลงของการงาน รวมถึงบางครั้งใจของคุณก็อยากจะย้ายแผนกนะคะ ถ้าถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นในเดือนนี้ ถือว่าดีและเหมาะสมในจังหวะชีวิตเลยนะคะการเปลี่ยนหรือว่าการปรับหรือว่าการโยกย้ายอย่าไปกังวลใจนะคะ คุณจะไปเจอในสิ่งที่เรียกว่าดีขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณมีมุมมองที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ด้านการงานของคุณที่โดดเด่นนะคะ เน้นไปที่อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย คุณขายอะไรที่เกี่ยวกับน้ำของเหลว จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ขายน้ำ ขายกาแฟ ขายสมูทตี้ปั่น หรือขายอะไรที่ เกี่ยวกับน้ำอะค่ะ จะอยู่ในเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ อีกอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นคือการค้าขายออนไลน์นะ ยังคงไปในทิศทางที่ดีในเดือนนี้นะคะ การรับเหมาก่อสร้าง การถมที่นะคะ การรับสร้างบ้านแบบน็อกดาวน์หรือว่าการรับสร้างบ้านที่มีจำกัดเวลาเหมือนบ้านสำเร็จรูปนะคะ หรือแม้กระทั่งใครที่ชอบด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อขายที่ดินซื้อไปซื้อมานะคะ ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ในเดือนนี้นะ แล้วอาชีพที่โดดเด่นอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการ maintenance การซ่อมรถนะคะ ก็จะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ คนที่ทำด้านกายภาพนะคะ เขาเรียกว่าดูแลผู้สูงอายุหรือด้านกายภาพ ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ดังนั้น ลักษณะของงานลักษณะแบบนี้ค่ะ อาจจะมีหลากหลายอาชีพนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยิ้มอย่างมีความสุขได้ในเรื่องของการนำมาซึ่งรายได้หรือว่าดวงการงานยังคงแจ่มชัดนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าดวงของคนตกงานจะมีเกณฑ์ได้งานไหม ช่วงเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่อาจจะนิ่งๆสำหรับคนตกงานนะคะ ต้องไปลุ้นเอาเดือนหน้าไปเลยก็ว่าได้นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่2นะคะ ของเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาการงาน ที่มีโอกาสเขาเรียกว่าความเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่2ต้องระมัดระวังนะ ทีนี้ แต่งานต่างประเทศ ไม่ค่อยเด่นเท่ากับงานที่พูดไปอะนะคะ แต่ก็เชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจทำก็ออกเขาเรียกว่าผลลัพธ์ก็ออกมาดีนะเราไปต่อกันที่ดวงการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีนี้ในเดือนนี้นะคะจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มีรายรับแล้วก็มีรายได้หลากหลายช่องทางอยู่นะคะ คุณเป็นคนไม่อยู่นิ่งทำให้เกณฑ์การเงินค่อนข้างเข้ามาได้ละเขาเรียกจะมากจะน้อยคุณเอาหมด งานที่เกี่ยวข้องกับพวกหนังสือเอกสาร การติดต่อประชาสัมพันธ์ การสื่อสารก็ถือว่าดีนะคะ ทำเงินได้ดี ก็เน้นไปที่งานเขาเรียกว่าคุณจะมีงานหลักแล้วก็จะมีงานเสริมเข้ามานะคะ พอถึงช่วงสัปดาห์ที่3ของเดือนเมษายนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ใช้เงินมากขึ้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่และเด็กในบ้านนะคะ ตั้งแต่วันที่25น่าจะวันที่ 20 เป็นต้นไปก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายการเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้าน กับการดูแลรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยกับคนภายในครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูด้านภาพรวมของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดนะคะ ภาพรวมจะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักที่เป็นเกณฑ์คู่สัมพันธ์ แล้วก็คู่แท้ทางออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ จะมีการพูดคุยติดต่อ การไปมาไปมาจนก่อให้เกิดความรักและมีการคบหาก็โชคดีมากๆที่คุณจะได้เจอคู่แท้นะ ต่อมาสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วปีนี้แหมต้องบอกแบบนี้ว่า อย่าใช้คำว่าปีนี้ต้องใช้คำว่าเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนจังหวะที่จะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นค่ะ แล้วบางเรื่องเนี่ยมันจะไปเกี่ยวพันนะคะ ลากยาวกับครอบครัวเราครอบครัวเขาด้วย ดังนั้นต้องระมัดระวังการสื่อสารแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของคู่รักของเราอะนะคะ พยายามอย่างงอนกันหรืออย่าเครียดใส่กันหรือว่า อย่าพยายาม เขาเรียกว่า อารมณ์อร่วยกันจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องของออนไลน์นะคะ การสนใจในเรื่องของมือถือหรือว่าการติดต่อใครสักคนผ่านช่องทางมือถือผ่านไลน์หรือผ่านอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นความคลุมเครือก็จะเป็นชนวนเหตุของการทะเลาะกันได้สำหรับความสัมพันธ์แบบคู่ครองคู่รักนะคะ ต้องระมัดระวัง2เรื่องใหญ่ๆนี้ด้วยนะทีนี้ถ้าถามว่าด้านสุขภาพล่ะ ใครก็ตามที่ ถ้าพูดว่าเรื่องของสุขภาพที่เห็นเด่นชัดนะคะ ถ้าจะให้ระมัดระวังน่าจะเป็นเรื่องของพวก หัวเข่านะ หัวเข่า ข้อเท้านะคะ พวกข้อต่างๆ แต่ว่ามันจะมีแค่หัวเข่า ข้อเท้า เท้า ข้อมือ นิ้วมือนะ ต้องระมัดระวังนะคะ ระวังการไปกระแทกหรือเกิดอุบัติเหตุของมีคมนะ อันนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้คุณเจ็บได้ ใครที่เคยขาเจ็บหรือว่าใครที่เคยเส้นเอ็นฉีกขาดนะ แนะนำว่าอย่าหักโหมต้องระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นอาจจะต้องเขาเรียกว่าอาจจะกลับมาอักเสบขึ้นได้นะคะ ใครที่ เหมือนกับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พวกคุณน่ะจะสนใจเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก แต่ว่าการสนใจมาหลังจากการเจ็บปวด นั่นหมายถึงพอมีเหตุคุณถึงจะเริ่มสนใจแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างมากมาย ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะ ต่อมาค่ะในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภไม่เด่นนะคะ เพราะว่ามันไปเด่นเรื่องของคนที่เจอคู่แท้กับเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ มันจะเป็นโชคทางนั้นมากกว่า แต่ถ้าคุณอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะ เพราะแต่ละดวงคนจะไม่เหมือนกัน แต่ก็เชื่อว่าถ้าดวงของใครทำบุญมาดีก็คงมีเกณฑ์ที่จะได้ถูกรางวัลกับเขาอะนะคะ แต่มันจะไปเด่นเรื่องดวงงานมากกว่านะ ทีนี้ คนที่ฟังเรื่องราวของการพยากรณ์นะคะ เดือนนี้สีที่ควรหลีกเลี่ยงน่าจะเป็นสีฟ้าคราม สีโทนฟ้าทั้งหมดนะคะ หรือใครอยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แนะนำว่าเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แนะนำให้เป็นช่วงของ ช่วงวันสงกรานต์ได้เลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่นะคะ ดูสีที่เหมาะสมกับตัวเองดึงดูดทรัพย์ให้ดีๆนะคะ ก็จะทำให้ เกิดสิริมงคลนะคะ หรือจะให้ตัวผู้ทำนายดูให้ก็อาจจะติดต่อทาง ID Line มาก็ได้นะคะ ก็จะมีการดูให้ในเรื่องของสีมงคลเหมาะสมกับดวงชะตา แล้วก็จะมีเรื่องของตัวเลขธนบัตรที่เอาไว้ดึงดูดทรัพย์เก็บเอาไว้1ปีนะคะ ก็จะมีเทคนิคการดึงดูดทรัพย์ให้ ถ้าใครอยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะคะ แต่ถ้าให้เลิกแบบว่าการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แบบภาพรวมเนี่ยแนะนำนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ให้เปลี่ยนช่วงสงกรานต์ได้เลยนะ เพราะว่าถือเป็นวันปีใหม่ไทยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็พอผ่านพ้นสงกรานต์เนี่ยนะคะ ก็เข้าสู่ปีนักษัตรใหม่อย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ก็คือนักษัตรมะโรงอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ พ้นจากเถาะเข้าสู่มะโรงนะ ทีนี้ถ้าทุกคนเอ๊ะมะโรงตั้งแต่ต้นปีแล้วนี่ ต้องบอกแบบนี้นะคะ คือ คนจีนก็คือตรุษจีน คนไทยก็คือปีใหม่ไทยเรานี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้เป็นปีมังกรของคนพี่น้องชาวจีนเนี่ยก็คือผ่านมาแล้วตรุษจีนเข้าสู่ปีมังกรเต็มตัวแล้ว แต่ถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยจะเข้า สู่ปีมะโรงนะคะ คืองูใหญ่ของเราเนี่ยหรือบางคนก็จะมีความเชื่อในเรื่องว่าเป็นปีพญานาคนะคะ ก็จะเข้าสู่หลังปีใหม่ไทยเป็นต้นไป ก็จะเข้าสู่ปีนักษัตรอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้กับเรื่องราวนะคะ หวังว่าจะเป็นแนวทางได้ใช้วิจารณญาณนะคะ มันไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือเข้าสู่มุมมองกับทุกคนได้ เพราะทุกคนจะมีฐานดวงไม่เหมือนกันนะคะ ฟังพอเป็นแนวทางพอค่ะ แล้วเดือนเนี้ยก็จะผ่านไป แล้วคุณก็จะไปสู่เดือนต่อๆไปเหมือนที่คุณผ่านมาแล้วคุณยังผ่านมาได้เลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่มีอะไรหนักหนาเกินกว่าที่คุณจะทำอะไรไม่ได้นะคะ และพยายามอย่าทำอะไรที่หักโหมเกี่ยวกับเรื่องข้อมือนะคะ ข้อมือมือนิ้วมืออุบัติเหตุมีดบาดอะไรเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นต้องระมัดระวังนะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วงเดือนแห่งความสุขมหาสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะ